สามข้อควรทำเมื่อผู้หญิงต้องขับรถคนเดียว เพิ่มความปลอดภัยสร้างความมั่นใจทุกการขับขี่ค่ะ
ล็อกรถทันทีที่ขึ้นรถ ขึ้นรถปุ๊บ ล็อกรถปั๊บ เพื่อป้องกันภัยจากผู้ไม่หวังดีที่จะเข้ามาฉวยโอกาสโจรกรรมหรือปองร้ายตอนเผลอได้ค่ะ ไม่จอดรถในที่เปลี่ยว หากเป็นไปได้ เลือกจอดรถในที่ที่มีแสงสว่าง ผู้คนพลุกพล่าน หรือมีกล้องวงจรปิดเสมอจะดีที่สุดนะคะ มีเบอร์ฉุกเฉินติดรถไว้ หรือบันทึกไว้ในโทรศัพท์มือถือ เผื่อกรณีฉุกเฉิน เช่น เบอร์ตำรวจ เบอร์หน่วยกู้ภัย หรือเบอร์ประกันภัยรถยนต์ค่ะ
การขับรถคนเดียวไม่ได้อันตรายเสมอไป เพียงแค่คุณมีสติ รู้เท่าทันเหตุการณ์ และเตรียมพร้อมรับมือกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดอยู่เสมอ เท่านี้ก็ช่วยให้คุณขับขี่ปลอดภัยได้แล้วค่ะ
เพิ่มความอุ่นใจด้วยประกันภัยรถยนต์ ง่าย สะดวก รวดเร็ว เมื่อซื้อประกันรถยนต์ออนไลน์กับ bolttech พร้อมรับส่วนลดพิเศษ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เพียงกรอกโค้ด Buy Online ที่ bolttech dot co dot th นะคะ